สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติเพื่อนผู้บริหารเพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เคารพทุกท่าน วันนี้รายการผอ.สพป.พบเพื่อนครูได้มาพบกันอีก ครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในวันนี้ ผมนายนุกูลชูนุ้ยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานาราธิวาสเขตสองได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการดร.อดุลพรหมแสงให้มาพบปะพูดคุยกับเพื่อนครูซึ่งในวันนี้มีรายละเอียด ที่จะมาพูดคุยกับเพื่อนครูสองเรื่องใหญ่ๆด้วยกันนะครับเรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องของการจัดงานแข่งขันทักษะทางวิชาการของเด็กนักเรียนซึ่งในการแข่งขันทักษะทางวิชาการของนักเรียนนั้นถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เป็นเรื่องของการส่งเสริมความสามารถของผู้เรียนตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติที่ เราอยากจะให้เด็กนักเรียนนะครับโดยเฉพาะเด็กที่เป็นคนไทยมี ลักษณะของความเป็นไทยเป็นผู้ที่มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงมีความรู้คู่คุณธรรมและเขาสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขและโดยเฉพาะสุดท้ายแล้วผลในการจัดการศึกษานั้นเราต้องนำเรื่องของคุณภาพอันเป็นความสามารถของเด็กมานำเสนอกันซึ่งในการแข่งขันทักษะทางวิชาการของเด็กนั้นก็จะมีการแข่งขันทักษะอย่างหลากหลายนะครับโดยเฉพาะ ในช่วงวันที่สิบหกกรกฎาคมและวันที่สิบแปดกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับก็จะเป็นการแข่งขันการพูดภาษาอังกฤษของนักเรียน ในสามระดับก็คือ ชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม ชั้นป สี่ ถึงป หก และชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม นะครับซึ่งในการแข่งขันดังกล่าวได้มอบให้ศูนย์อีริกในแต่ละอำเภอ ได้คัดเลือกนักเรียนที่เป็นตัวแทนของ ศูนย์อีริกแต่ละอำเภอนะครับในวันที่สิบหกกรกฎาคมก็จะเป็นการแข่งขันในระดับอำเภอและวันที่สิบแปดก็จะนำตัวแทนในระดับอำเภอเหล่านั้นมาแข่งขันในระดับเขตเพื่อคัดเลือกเป็นตัวแทนหนึ่งเดียวของเขตที่จะไปแข่งขันทั้งในระดับภาคและระดับประเทศต่อไปนะครับ การแข่งขันทักษะทางวิชาการของเด็กนักเรียนอันที่สองก็คือเป็นเรื่องของการแข่งขันทักษะของศูนย์บริหารยุทธศาสตร์ที่สิบสองจังหวัดยะลานะครับหรือที่พวกเรารู้จักกันสั้นๆว่าสบยสิบสองนั่นนะครับโดยสบยสิบสองได้กำหนดแข่งขันทักษะทางวิชาการที่เป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตรของเด็กขึ้นมานะครับในระหว่างวันที่สิบถึงสิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าที่จะถึงนี้นะครับ โดยในเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขตสองของเราได้ กำหนดที่จะส่งกิจกรรมการแข่งขันทักษะของเด็กทั้งหมด สิบแปด รายการนะครับและนอกจากเป็นเรื่องของการแข่งขันทักษะทางวิชาการที่เป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตรแล้วก็จะมีนิทรรศการของครูที่จะไปนำเสนอซึ่งในปีนี้ทางเขตสองก็จะนำนิทรรศการในเรื่องของ อัตลักษณ์หรือว่าในเรื่องของอิสลามศึกษาก็ไปนำเสนอนะครับในส่วนของการแข่งขันทักษะ อีกรายการหนึ่งซึ่งเป็นไฮไลท์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสองซึ่งท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตดร.อดุลพรหมแสงท่านได้ให้นโยบายในเรื่องการแข่งขันทักษะทางวิชาการของเขตพื้นที่ของเราในปีนี้นะครับโดยเราจะ จัดการแข่งขันทักษะของเด็กอย่างเดียวนะครับทั้งหมด สิบเอ็ด กลุ่มสาระ แปดสิบแปด กิจกรรมหลักและ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม กิจกรรมย่อยนั้นเราจะแข่งขันในระหว่างวันที่ สามสิบ ถึง สามสิบเอ็ด สิงหานะครับใช้เวลาแข่งขันทักษะของเด็ก สอง วันหลังจากนั้นก็เว้นไปช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็จะให้มีการจัดนิทรรศการของคุณครูอีก สาม วันระหว่างวันที่ หกถึงแปด กันยาโดยเฉพาะในช่วงของการจัดนิทรรศการนั้นในปีนี้นะครับเป็นนโยบายพิเศษของท่านผู้อำนวยการเขตที่ อยากจะเรียนเชิญท่านผู้ปกครองและท่านผู้มีเกียรติทางบ้านทุกท่านนะครับได้มารับชมนิทรรศการและผลงานของนักเรียนผลงานของครูโดยในปีนี้ทางเขตพื้นที่ก็จะ เชิญดาราได้มานำเสนอได้มาพบกับท่านผู้ปกครองหรือท่านผู้มีเกียรติเพราะฉะนั้นขอนำเรียนในเบื้องต้นนะครับในระหว่างวันที่ หกถึงแปด กันยาก็จะมีการจัดนิทรรศการที่เป็นผลงานของโรงเรียนและผลงานของครูที่อยากจะนำเรียนท่านผู้ปกครองและท่านผู้มีเกียรติได้มาชมผลงานในระหว่าง หกถึงแปด กันยานี้ด้วยนะครับ นอกจากเรื่องของการแข่งขันทักษะทางวิชาการดังกล่าวแล้วในวันนี้ก็อยากจะพูดถึงเรื่องของการจัดระบบประกันคุณภาพให้กับ เพื่อนผู้บริหารและคุณครูรวมทั้งผู้ปกครองหรือท่านผู้มีเกียรติที่รับชมรายการนี้อยู่นะครับในการจัดระบบประกันคุณภาพทางการศึกษานั้นถือว่าเป็นการรับรองผลในขั้นสุดท้ายของการจัดการศึกษาที่โรงเรียนโดยเฉพาะ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับเป็นปีแห่งการประกันคุณภาพการศึกษาในรอบที่สามที่เรียกว่าเป็นการประกันคุณภาพผู้เรียนโดยในการจัดระบบประกันคุณภาพทางการศึกษานั้นในประเด็นแรกเป็นเรื่องของการกำหนดมาตรฐานทางการศึกษาที่อยากจะนำเรียนไปยังท่านผู้บริหารและเพื่อนครูทุกคนนะครับให้ ประกาศการใช้มาตรฐานทางการศึกษาให้ละเอียดและชัดเจนและยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน ของปฐมวัยหรือมาตรฐานของการศึกษาขั้นพื้นฐานสิ่งที่ ทุกโรงเรียนต้องวิเคราะห์และก็ประกาศให้ชัดเจนคือมาตรฐานด้านอัตลักษณ์และมาตรฐานด้านมาตรการส่งเสริมที่ทุกโรงจะต้องประกาศที่อาจจะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่ตามบริบทของแต่ละโรงเรียนนะครับและเมื่อท่านจัดระบบทั้งแปดระบบเสร็จแล้วเนี่ยทุกโรงเรียนนะครับก็จะต้อง รายงานสรุปผลการจัดการศึกษาในแต่ละปีที่เรียกว่าจัดทำซานั่นเอง ในปีนี้นะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตท่านดรอดุลพรหมแสงท่านได้กำหนดนโยบายหลักๆเอาไว้ว่า ทุกโรงเรียนหลังจากจัดการศึกษาเสร็จแล้วเนี่ยต้องรายงานผลให้เขตทราบโดยด่วนที่สุดโดยในปีนี้นะครับขออนุญาตแจ้งเพื่อนผู้บริหารและเพื่อนครูที่อยู่ที่โรงเรียนทุกคนช่วยกันตรวจสอบคุณภาพการศึกษาและก็จัดส่ง เอส เอ อาร์ ให้เขตโดยด่วนที่สุดโดย ทางท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตท่านได้กำหนดเงื่อนเวลาเอาไว้ว่าภายในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ทุกโรงเรียนต้องส่งซาให้เขตให้ได้นะครับซึ่งในเรื่องของการ รายงานการประกันคุณภาพภายในนั้นถือว่าเป็นภารกิจหน้าที่อย่างหนึ่งของโรงเรียนที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องและก็ให้ เป็นส่วนหนึ่งของการบริหารโรงเรียนนั่นเองนะครับนอกจากเรื่องของการจัดทำซาในระบบประกันคุณภาพดังกล่าวแล้วในเรื่องของการจัดทำมาตรฐานทางการศึกษาซึ่ง เหมือนอย่างที่ได้กล่าวไว้แล้วนะครับว่าทุกโรงเรียนต้องวิเคราะห์ทั้งมาตรฐานและกำหนดค่าเป้าหมายให้ชัดเจนนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางสำนักงานเขตพื้นที่ก็จะเชิญคุณครูผู้รับผิดชอบในเรื่องของการประกันคุณภาพนะครับทั้งคุณครูที่รับผิดชอบการประกันคุณภาพของการศึกษาขั้นพื้นฐานและการประกันคุณภาพของปฐมวัยมาร่วมประชุมเพื่อ กำหนดและก็ประกาศมาตรฐานของโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ นอกจากเรื่องการจัดทำมาตรฐานและการการจัดทำซาแล้วนะครับ ทางเขตพื้นที่ก็ มีแนวคิดและก็มีโครงการที่จะจัดอบรมผู้ประเมินคุณภาพภายในทางการศึกษาที่เรียกว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกนะครับซึ่งในการจัดระบบประกันคุณภาพภายในนั้น ในเรื่องของการประเมินคุณภาพนั้นจำเป็นที่ทุกโรงเรียนจะต้องเสนอ ชื่อผู้ที่มาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกที่จะมาประกันคุณภาพภายในของโรงเรียนจำนวนสามคนนะครับซึ่งทั้งสามคนนั้นจะต้องผ่านการอบรมตามหลักสูตรผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกทั้งสิ้นนะครับซึ่งในเรื่องนี้ทางเขตก็จะจัดอบรมให้กับ ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตศึกษานิเทศและก็ท่านผู้บริหารโรงเรียนที่มีความสนใจในเรื่องของ การเป็นผู้ประเมินคุณภาพภายในอีกครั้งหนึ่งนะครับและนอกจากเรื่องของผู้ทรงคุณวุฒิแล้วเรื่องการประกันคุณภาพก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ทางสำนักงานเขตได้กำหนดที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับโดยทางเขตพื้นที่จะจัดทำข้อสอบ เพื่อที่จะเป็น ข้อสอบมาตรฐานให้กับทุกโรงเรียนไปวิเคราะห์ผู้เรียนว่าผู้เรียนของเราทุกวันนี้ควรที่จะแก้ไขปรับปรุง รายมาตรฐานใดตัวบ่งชี้ใดนะครับเพราะสุดท้ายแล้วท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตท่านได้กำหนดนโยบายเอาไว้ที่จะให้ทุกโรงเรียน สอนและพัฒนาเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนให้เพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะในการสอบโอเน็ตในปีนี้กำหนดจะต้องทุกโรงเรียนเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่าร้อยละห้านะครับซึ่งในระหว่างวันที่แปดถึงสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้นะครับทางเขตได้ขอความกรุณาให้ทุกโรงเรียนนะครับได้ช่วยกำชับให้คุณครูผู้สอนทุกสาระวิชานะครับของชั้นป หก และม สาม ได้ช่วยออกข้อสอบนะครับทุกรายมาตรฐานทุกรายตัวบ่งชี้ตัวบ่งชี้ละหนึ่งข้อนะครับจากเดิมที่ทางเขตเคยแจ้งเอาไว้โรงเรียนละยี่สิบข้อนั้นขออนุญาตแก้ไขเป็นทุกรายตัวบ่งชี้และรายมาตรฐานมาตรฐานละหนึ่งข้อนะครับนี่คือสิ่งที่ อยากจะนำเรียนในเบื้องต้นไปยังท่านผู้บริหารเพื่อนครูบุคลากรทางการศึกษาและก็ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทางบ้านทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรายการนี้อยู่สำหรับวันพฤหัสนี้ก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีในรายการเพื่อนผู้บริหารพบเพื่อนครูไว้เพียงเท่านี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ